ที่จะจบแล้วเนาะ
อ่า
ค่ะแต่พอดีที่วันนี้มาก็ ให้ปากคำเพิ่มเติมเพราะเห็นลุงสองคนนะเขาทะเลาะกันเถียงกันอยู่ก็เลยจะ
ครับ ครับ
ให้มาให้ปากคำเพิ่มเติมที่เป็นประโยชน์
อืม
อืม
ใช่ค่ะ
อืม
มีความกังวลใจอะไรบ้างครับ
ไม่กังวลค่ะ
อืม
ค่ะอันนี้จากรูปที่คราวที่แล้วที่คุณแซนบอกว่าคุณแซนเป็นคนถ่ายเองอะนะคะ
ค่ะ
คราวนี้สังคมโซเชียลเนี่ยแล้วก็พวกเพื่อนๆไม่เชื่อว่ารูปถ้าด้านหลังอะเป็นน้องแตงโม แต่ทีนี้คุณแซนจะยืนยันไหมคะ
ยืนยันค่ะ
ค่ะแล้วเรื่องรอยสักนกที่อยู่ด้านข้างตรงนี้ที่มันไม่เห็น
เขาจะลบเขาจะอะไรบ้างไม่ได้เลยเหรอคะหรือว่า
อืม
ค่ะอันนี้คือฉันก็ไม่ทราบว่ารายละเอียดอะไรยังไงแต่ว่าฉันถ่ายแตงโม
ค่ะ
ที่พวกคุณวิจารณ์กันอยู่นั่นก็คือภาพของแตงโม
อืม
ค่ะ
อืม
คือถ่ายบนเรือสปีดโบ๊ท
ถ่ายบนเรือค่ะระหว่างที่กำลังจะเพิ่งถึงร้านอาหารบ้านตานิด
อ๋อครับ
อืมคราวนี้ภาพที่มันหลุดออกไปเนี่ยมันมีการเห็นผ้าอนามัยด้วยอันนี้คุณแซนได้ทราบไหมคะว่า
อันนี้ไม่ทราบเลยเพราะว่าตอนถ่ายนะเราก็ไม่ได้แบบมานั่งจ้องเราก็ไม่ได้ดูนะเราเห็นแบบโดยรวมมันสวยดีแล้วก็ถ่าย
ไม่ทราบเลย อืม
ส่วนที่ มีติดผ้าไว้อันนั้นคือฉันทราบตอนที่เพื่อนฉันเรียกให้ดูรูป
อื
อืมก็
มอืม
ฉันก็อ๋อโอเคเห็นก็ไม่ได้อะไรแต่คือตอนที่ถ่ายเพราะว่าเห็นสวยดีจริงๆอะ
ถึง
อืมอืม
นะคะ
ครับ
ใช
เกี่ยวกับคดี่ที่เดี๋ยววันอังคารนี้ตำรวจจะทำนำสำนวนส่งอัยการ ตอนนี้ความรู้สึกเป็นยังไงบ้างครับ
รู้สึกโอเคค่ะจะได้จบสักทีค่ะ
อืม
อืม ก็ไม่ได้หนักใจอะไร
เนาะ ไม่หนักใจเลยค่ะพวกคนที่เขาพูดอยู่ถึงในทางไม่ดีก็จะได้หยุดสักทีค่ะ
อืมครับก็ยินดีที่เข้าสู่กระบวนการทาง
ใช่ค่ะ
กระบวนการยุติธรรมต่อไป
ค่ะ
ถ้าเกี่ยวกับเรื่องคดีตอนเนี้ยมีการแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมหรือมีอะไรที่มีเพิ่มเติมทางด้านของคุณแซนไหมคะ
ไม่มีแจ้งข้อกล่าวหาเพิ่มเติมเลยครับวันนี้ก็คือมาให้การเพิ่มเติมเนื่องจากว่าแซนเขาก็เห็นว่าอย่างที่เขาบอกนะครับว่ามีข่าวมีอะไรแบบนี้ครับก็จะมาให้การเพิ่มเติมเพื่อยืนยันว่าที่ให้การทั้งหมดเป็นความจริงครับ
ค่ะ ค่ะเกี่ยวกับกรณีที่หมอเคสได้มีการมีคลิปหรือมีแชทหลุดแล้วก็มีคลิปเสียงอันเนี้ยมีความคิดเห็นยังไงบ้างคะ
อันนี้ต้องให้แซนเป็นคนตอบ
คุณหมอต้องการอะไรคะ
อืม
ไม่อิ่มเหรอเนอะพอแล้วแหละ
อืม อืมเห็นเขามีการพูดถึงบอกว่าให้คุณแซนคุยกับเขาด้วย
ค่ะ โอ้ยจะอยากคุยกับเขาไหมล่ะคะขนาดไม่คุยเนี่ยยังเป็นเรื่องขนาดนี้เลยให้เขามโนต่อพูดต่อเองดีกว่าค่ะ
อืม ค่ะและ
เขาถนัด
ไม่ได้เป็นเพื่อนกันใครพูดพี่อันนี้ก็ไม่เข้าใจว่าถ่ายรูปเพื่อนออกมาแล้วเห็นผ้าอนามัยแบบนั้นแล้วเอามาโพสต์
อ๋ออันเนี้ยคือฉันก็ช่างเขาก็เถอะเนาะเพราะว่า ประเด็นคือเราเห็นว่าสวยจริงๆก็เออสวยหุ่นดีสวยเออขอถ่ายหน่อยก็
อืม
ส่วนใครจะมองอะไรยังไงสุดแล้วแต่เลยค่ะ
หลังจากนี้จะมีฟ้องใครกลับไหมคะทางด้านโซเชียล
อันนี้เดี๋ยวก็ต้องให้เป็นหน้าที่ของคุณทนายดูว่าอันไหนเหมาะสมอะไรยังไงอะ
คือตอนนี้ก็พิจารณาอยู่นะครับแล้วก็คงจะรอหลังจากที่พนักงานสอบสวนท่านแถลงปิดสำนวนคดีแล้วก็พอทุกอย่างยุติแล้วสำนวนคดีนิ่งความเห็นนิ่งแล้วเนี่ยคงจะดำเนินคดีครับ
ใช่
มีมาประมาณคร่าวๆสักกี่รายครับที่ดูแล้วที่ว่าเข้าข่าย
ตอนนี้ที่คือ1คดี2รายต้องพูดแบบนี้แล้วกันนะ
หนึ่งคดีสองราย
ครับขั้นต้นนะครับ ครับ